สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเว็บเพจเรียนจีนง่ายๆ EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปสักระยะหนึ่ง วันนี้เนี่ยได้ไปเจอข่าวที่น่าสนใจข่าวหนึ่งก็เลยอยากจะนำมาแชร์ให้กับทุกๆคนฟัง ลองไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะแล้วที่เกริ่นไปในตอนต้นนะคะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปเจอข่าวไปเห็นข่าวเกี่ยวกับประเทศจีน ที่ มีพิธีเฉลิมฉลองครบรอบ100ปีในการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนไป เมื่อวันที่1กรกฎาคม ที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีพิธีเฉลิมฉลองที่ใหญ่เลยทีเดียวนะ ก็ มีผู้นำหลายประเทศเนาะแล้วก็บุคคลสำคัญค่อนข้างเยอะส่งสารไปร่วมแสดงความยินดีกับประเทศจีน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ มีผู้นำของประเทศไทยเราด้วยนะคะก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเรานะคะ ในส่วนของสาร ถ้อยสารที่แสดงความยินดีของท่านนายกเราเนี่ยที่ส่งไปยังประเทศจีนเชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้ผ่านตาในฉบับที่เป็นภาษาไทยกันมา บ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยอยากจะนำข้อความสารที่มีการ แปลเป็นภาษาจีนอยู่ในเว็บไซต์ของประเทศจีนเนี่ยลองเอามาแชร์ให้ทุกๆคนลองฟังดูว่าเมื่อถ้าเกิดถ้อยแถลงของนายกเราในการแสดงความยินดีไปถึงประเทศจีนแล้วเนี่ยเป็นภาษาจีนเขานำเสนอกันว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราลองไปฟังเนื้อข่าวกันดูเลยค่ะ泰国总理巴育向中国共产党和中国人民致以衷心祝贺，表示中国共产党是中国成功应对国内外挑战的中流砥柱，特别在消除贫困、应对新冠肺炎疫情等方面，不仅赢得中国人民高度信任，也得到国际社会广泛赞誉。相信在中国共产党有力领导下，中国将继续繁荣进步，实现中华民族伟大复兴的中国梦。และจากข้อความข้างต้นนะคะก็เป็นเนื้อข้อความสารที่มีการ แปลงเป็นภาษาจีนแล้วก็เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ซินหวาเน็ตนะคะก็ได้มีการดึงมาส่วนหนึ่งเนาะ จากข้อความข้างต้นนะคะจะเห็นว่ามีประโยคที่น่าสนใจอยู่มีประโยคที่น่าสนใจอยู่นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าประโยคไหนบ้างนะที่มีความน่าสนใจ ประโยคแรกนะคะก็คือคำว่า致以衷心祝贺致以衷心祝贺ประโยคนี้เนี่ยมีความหมายแปลว่า แสดงความยินดีอย่างจริงใจนะคะแสดงความยินดีอย่างจริงใจเนาะประโยคต่อมาค่ะคำต่อมาเป็นคำวลีเนาะต่อมาที่มีความน่าสนใจอีกอันหนึ่งเนาะก็คือคำว่าจงเหลียวตี่จู้จงเหลียวตี่จู้ คำว่าจงเหลียวตี่จู้ตัวนี้ค่ะ มีความหมายเดิมของคำคำนี้แปลว่า เสาหินที่ตั้งอยู่กลางสายน้ำที่กำลังไหลนะซึ่งเขาก็เอามาอุปมาเปรียบเทียบ ว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเป็นเสาหลักนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นอยู่ในเนื้อความ สารที่เขาบอกว่า中国成功应对国内外挑战的中流砥柱แปลว่า มีความหมายสื่อว่าประเทศจีนเนี่ยได้เป็นเสาหลักในการที่รับมือกับความท้าทาย ที่มีทั้งภายในประเทศและก็นานาประเทศได้อย่างสำเร็จนั่นเองนะคะ อีกประโยคนึงที่น่าสนใจก็คือ赢得中国人民高度信任赢得中国人民高度信任คำว่าอิงเต๋อตัวนี้ค่ะคำว่าอิงตัวเดียวเนี่ยแปลว่าชัยชนะอิงเต๋อก็คือได้รับชัยชนะนั่นเอง信任คือความไว้วางใจแต่พอมาอยู่ในประโยคนี้ค่ะ เราจะแปลมีความหมายว่า赢得中国人民高度信任ว่าได้รับ ความไว้วางใจจากประชาชนอย่างสูงสุดนั่นเองอิงเต๋อได้รับ ชัยชนะชนะใจในความหมายนั้นเลยนะคะ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่า 赞誉赞誉คำว่า赞誉ตัวนี้นะคะมีความหมายแปลว่าเสียงชื่นชมหรือคำสรรเสริญนั่นเอง ซึ่งในนี้เขาใช้ประโยคที่ว่า得到国际社会广泛赞誉得到国际社会广泛赞誉ก็คือได้รับเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวางจาก ในสังคมโลกนั่นเองนะคะและประโยคท้าย ก็คือคำว่าจงกัวเมิ่งจงกัวเมิ่งตัวนี้เนี่ย เราจะได้ยินบ่อยมากในช่วงยุคหลังๆมานะคะก็คือความฝันของจีนนั่นเองจงกัวเมิ่ง China Dream ที่เรามักจะได้ยินกัน นะคะ ประโยคที่อยู่ในนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า实现中华民族伟大复兴的中国梦实现中华民族伟大复兴的中国梦ซึ่งก็หมายความว่าทำให้ความฝันในการที่จะฟื้นฟูของประชาชาติจีนเนี่ย ได้เป็นจริงขึ้นมานั่นเองนะคะทำให้ความฝันในการฟื้นฟู ประชาชาติจีนหรือชนชาติจีนเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมานั่นเองและนี่ก็เป็นรูปประโยคที่น่าสนใจในข้อความสารตรงนี้นะคะ ก็หวังว่า ข่าวข้อความข่าวที่นำมาแชร์กับทุกๆคนในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนและก็เป็นประโยชน์กับคนที่สนใจเรียนภาษาจีนนะคะ เราจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาภาษาจีนไปพร้อมๆกัน ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปกับ Podcast ของเรียนจีนง่ายๆวันนี้ สวัสดีค่ะ